พี่หมีพาแกะสูตรส้มตำเจ้าดังในต๊อกต๊อกกับตำยายเพลิง จุดเด่นของตำนี้นะครับจะอยู่ที่มะละกอชิ้นใหญ่ๆและคลุกเคล้ากับน้ำยำรสแซ่บแบบนี้เห็นแล้วอ่ะใครจะอดใจไหว เริ่มจากสับมะละกอให้เป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยครับแล้วใส่ลงในน้ำเย็นจัดและบีบน้ำมะนาวตามลงไปนิดนึงครับเสร็จแล้วนะครับใส่เปลือกมะนาวลงไปแช่ด้วยจากนั้นเราก็จะคนๆเข้ากันและนำไปแช่ไว้สัก 5-10 นาทีนะครับวิธีนี้เนี่ยจะทำให้เนื้อมะละกอของเรากรอบและเด้งขึ้นนั่นเองเดี๋ยวเรามาทำน้ำยำกันต่อเลยครับใส่พริกแห้งและทีเด็ดของสูตรยายเพลิงนะครับก็คือมะเขือเทศสีดานั่นเองตำให้ละเอียดครับ เดี๋ยวเราเพิ่มความนัวกันสักนิดหน่อยครับใส่น้ำตาลปี๊บผงชูรสน้ำปลาร้าน้ำปลาน้ำมะนาวค่อยๆใช้สากบี้ๆนะครับและคนจนน้ำตาลปี๊บละลายได้เลย จากนั้นนะครับใส่มะละกอลงไปได้เลยคลุกเคล้าโขลกเบาๆครับผสมให้เข้ากันนี่ได้แล้วครับตำยายเพลิงมะละกอกรุบกรอบมาพร้อมรสชาติเผ็ดและหวานตามเหมือนสูตรยายเพลิงเป๊ะๆได้กินแล้วอ่ะขอบอกว่าหยุดไม่ได้เลยครับเพื่อนๆไปลองทำตามกันได้เลยนะ